กลับมาพบกับช่อง Moterthai อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกใจคนใช้ในเมืองเป็นที่สุด และตอนนี้กลับมาดีไซน์ใหม่ล้ำขึ้นกว่าเดิม นั่นก็คือ 2026 Hyundai Venue รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความคุ้มค่าฟีเจอร์จัดเต็มและภาพลักษณ์ที่ดูสนุกทันสมัยเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ในประเทศไทยแบบสุดๆ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย รุ่นปี 2026 นี้ Hyundai Venue มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน กระจังหน้าใหม่ดีไซน์สปอร์ตขยายให้ใหญ่ขึ้นช่วยให้ด้านหน้าดูโดดเด่นมากขึ้น พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดวางตำแหน่งแบบแยกชั้นเพิ่มความดุดันล้ออลลอยลายใหม่ที่ทำให้รถดูพรีเมียมขึ้น และด้านท้ายยังออกแบบให้กว้างขึ้น ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้เส้นแสงแบบล้ำๆเวลาขับยามค่ำคืนคือโดดเด่นมาก ใครเห็นก็ต้องมองตาม พอเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความทันสมัยและความสบาย แผงคอนโซลออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment ลอยตัวขนาดใหญ่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อย่างสะดวกหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเพิ่มความล้ำ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระดีขึ้น แม้รถจะเป็นไซส์คอมแพคแต่เบาะหลังยังให้นั่งได้สบาย พร้อมเนื้อที่เก็บสัมภาระที่จัดวางได้ดีเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนเมือง Venue รุ่นนี้ยังเด่นในเรื่องความคล่องตัว เพราะตัวถังขนาดกระทัดรัดขับในซอยแคบๆหรือจอดในที่จอดแคบก็ง่ายไม่ต้องเครียดกับสภาพการจราจรเมืองไทย ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองฉับไวเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนก็มั่นใจ และถึงจะเป็นรถขนาดเล็กแต่การเก็บเสียงก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้ทุกการเดินทางสบายและผ่อนคลายมากขึ้น ด้านสมรรถนะ 2026 Hyundai Venue มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับผู้ใช้ในเมือง ประหยัดน้ำมันตอบสนองดีเมื่อออกตัวหรือเร่งแซง ระบบเกียร์ทำงานได้ไหลลื่นไม่สะดุด ทำให้ขับสนุกขึ้นกว่ารุ่นก่อนใครที่ชีวิตต้องขับรถในเมืองทุกวันบอกเลยว่าคุณจะหลงรักความง่ายในการขับของคันนี้อย่างแน่นอน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่น Hyundai Smart Sense ใส่ระบบมาครบทั้งระบบเตือนรถออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนก่อนชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ เซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองหลัง ช่วยให้มั่นใจทุกครั้งที่เดินทางแม้ในสภาพจราจรที่ยุ่งยากอย่างกรุงเทพมหานคร สรุปแบบง่ายๆ 2026 Hyundai Venue คือรถที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการรถไว้ใช้ในเมืองทุกวัน ใช้งานง่ายประหยัดเทคโนโลยีครบราคาเข้าถึงได้และดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นตัวของคุณได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Moterthai เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม